คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับท้ายคลิป อยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่นะครับ แตกสามตัวนะครับเจ็ดสองหนึ่ง เต็มเต็มนะครับแล้วก็สองหนึ่งด้วยนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องที่มีความโชคดี ก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปต่องวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาคาถาขอโชคขอหวยก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในนี้ขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปปู่ต่องวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุนะครับเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยต่องวดกับเลขธูปบารมีปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันงวดที่แล้วนะครับแอดก็เห็นเป็นเจ็ดสองหนึ่งนะครับแตกสามตัวนะครับแล้วก็สองหนึ่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคีนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ